สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งมีวิธีทำขอบจางฟุ้งๆใน Canva แบบง่ายๆ ทำให้ภาพสวยขึ้นแบบนี้ ทำยังไงนั้นไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ทำกรอบและข้อความไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการอัปโหลดรูปของเรานะคะ ก็ไปที่คำว่าอัปโหลดค่ะ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ค่ะ แล้วก็เลือกรูปของเรานะคะ ตอนนี้คุณครูกุ้งทำการอัปโหลดมาแล้วนะคะ ขออนุญาตไม่ทำการเลือกนะคะ จากนั้นเราก็เลือกรูปมาค่ะ ลากมาเลยนะคะ ทีนี้เราจะเอาพื้นหลังออกนะคะ ก็ไปที่ตัวลบ background ค่ะ เขาก็จะทำการลบพื้นหลังออกแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำขอบข้างล่างฟุ้งๆนะคะ เพื่อที่มันจะได้ดูไม่แข็งทื่อเกินไปนะคะ ก็ให้มาที่คำว่าแอปค่ะ แล้วก็มาพิมพ์ข้างบนนะคะว่า Image Banner นะคะ อันนี้นั่นเองค่ะ และเราก็คลิกเลยนะคะ ก็เลือกอันแรกนะคะ Image Banner ค่ะ สีม่วงค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาคลิกที่รูปก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกแบบอันแรกค่ะ เขาก็จะมีสองจุดมาให้นะคะ เราก็ทำการลากลงมาได้นะคะ อยากจะให้จางแค่ไหนนะคะ เราก็ทำการลากได้เลยค่ะ ข้างบนก็เอาลงมานิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ไม่จางเกินไปนะคะ ให้ข้างบนเข้มเหมือนเดิมค่ะ เอามาสักตรงคอก็ได้ค่ะ ตรงนี้เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ตามความชอบใจได้เลยค่ะ เมื่อเราปรับตามที่เราชอบใจแล้วนะคะ ก็ให้มากดตรงนี้นะคะคำว่า Save ค่ะ เขาก็จะทำการปรับให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แบบนี้ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวิธีการทำขอบจางฟุ้งๆใน Canva ง่ายมากเลยใช่ไหมนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ